สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะ มาต่อนะครับ เมื่อกี้นี้เป็น คลิปก่อนนั้นเป็นเล่มเล็กนะครับ ใช้เล่มเล็กในการเบิกทางนะครับ ทีนี้มาเป็นเล่มใหญ่ขึ้นมานะครับ parang knife จิ๊บนะครับ ลักษณะการใช้งานเล่มเล็กเล่มใหญ่ก็จะไม่ต่างกันนะครับ ก็คือ จะเป็นลักษณะของการฟัน นะครับ ถ้าเป็นการลักษณะของการฟันเบิกทางก็คือ ฟัน ลงหาที่ค้ำนะครับ ก็คือฟันลงหาที่ค้ำ หรือไม่ก็ ฟันเพื่อที่จะให้ ให้ ฐานเนี่ยดึงไว้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราเราจะไม่เราจะไม่ฟันอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ฟันอย่างนี้ เราจะฟันลักษณะอย่างนี้ นะครับ หรือไม่ก็ฟันในลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเบื้องต้นของขอเบิกทางตัวนี้ นะครับกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ ยื่นไปด้านในนะครับผมจะฟันลงมาอย่างนี้ หรือไม่ก็ฟันไปอย่างนี้นะครับ ผมจะ ไม่ฟันอย่างนี้ ผมจะไม่ฟันอย่างนี้ เป็นลักษณะนี้ หลังจากเบิกทางเสร็จนะครับเราก็จะเข้าไป บริเวณลำต้นกันนะครับบริเวณลำต้นกัน เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมติว่า ต้นนี้ใช่ไหมครับ ต้นนี้นะครับเราก็ ฟันมาลงมาในลักษณะนี้นะครับ ฟันมาลักษณะนี้ให้มัน ให้มัน ลงมาลักษณะขององศาของมันนะครับ เห็นไหมครับก็จะสามารถตัดขาดได้แทนที่เราจะฟันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็มาฟันอย่างนี้แทนนะครับ ก็คือ ลงไปอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อันเล็กๆนะครับ อันเล็กๆก็ขาดนะครับ เราจะฟัน ลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือตวัดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะตวัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะตวัดขึ้นอย่างนี้ครับ นะ ถ้าผมจะขณะเดียวกันถ้าผมจะฟันลงก็ อย่างนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ ฟันลงเฉียงครับไม่ไม่ฟันอย่างนี้ไม่ฟันอย่างนี้ผมจะไม่ฟันอย่างนี้นะครับผมจะฟันอย่างนี้ นะครับมันจะฟันลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแทนที่เราจะฟันลงไปอย่างนี้ ก็ไม่เราจะฟันเข้าข้างในหรือไม่ก็ ฟันออกมาข้างนอกนะครับ ถ้าฟันออกมาข้างนอกก็คือ อย่างนี้นะครับ อันเล็กๆนะครับ ทีนี้ เราจะมาดู ในเรื่องของกอใหญ่นะครับ ในเรื่องของกอใหญ่ลักษณะการฟันกอใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้ภาพมุมกว้างนะครับ ดูลักษณะของการฟันกอใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ ในเบื้องต้นก็ ตัดนี้ไปก่อนนะครับ ตัดตรงนี้ก่อน นะครับ แต่สังเกตว่า ลักษณะของการเอียงมีดนะครับการเอียงมีด ให้กับปรับกับเข้ากับองศานะครับ ถ้าถ้าเล่มนี้ก็ นะครับจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้มันจะมีปัญหาว่า ตัวไม้ อ้อไม้แขวนเนี่ยนะครับ ถ้าเวลาเราฟันเนี่ย มันจะกินคมมีดมากนะครับ บางที มีดบิดก็มีนะครับ ปัญหาของมันก็คือ ถ้าเวลาเราฟันนะครับ พยายามฟันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับพยายามฟันลง อย่าให้มันกินทีละเยอะๆนะครับ อย่าให้มันกินทีละเยอะถ้าสมมติว่าเราเรา เราไม่ฟันลงอย่างนี้ถ้าสมมติเราฟันอย่างนี้กะว่าจะให้มันขาดทีละเยอะๆนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะฟันให้ดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ต้นแรกนะครับ ต้นแรก ขาดนะครับ ขาดแบบแผลสวยงามมากนะครับ พอต้นต่อมานะครับ แผลเริ่มไม่สวยนะครับ พอต้นต่อมาเริ่มมีการหักครับ ต้นต่อมาเริ่มมีการหักครับ และทีนี้ เมื่อผ่าน สี่ห้า ชุดของต้นนี้ไปแล้ว ต้นต่อไปที่อยู่ด้านหน้านะครับ ต้นต่อไปที่อยู่ด้านหน้าคือต้นนี้ ที่มีดมัน กำลังมันยังไม่หมดนะครับ ที่มีดกำลังยังไม่หมด อนุญาตนะครับ นะครับ เราไล่มา จากตอนแรกไล่มาเลยนะครับ ไล่มาจนถึงตอนนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเริ่มมีการหักนะครับ จากแผลแรกนะครับ แผลแรกนี่ขาดสวยงามมากนะครับ แผลต่อมาก็เริ่มจะไม่สวยนะครับแผลต่อมาเริ่มมีการหัก และพอมีดเบรกไม่อยู่ปุ๊บ มันก็มาหาเล่มนี้นะครับ มันมาหาเล่มนี้นะครับ ทีนี้ มันจะมีซ้อนกันอยู่สองเล่มนะครับ มีซ้อนกันอยู่สองเล่มอนุญาตตัดตรงนี้ก่อน เราจะดูเล่มนี้นะครับ ปัญหามันก็คือเล่มนี้นะครับ เมื่อมีดยังไม่หมดกำลัง เมื่อมีดยังไม่หมดกำลังถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ย ไม่มีชุดนี้บังไว้นะครับ ถ้าชุดนี้อ่อนไปทั้งหมดนะครับ ถ้าชุดนี้ออกไปทั้งหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเกิดการพับครับ ตัวนี้เกิดการพับพอพับเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะเย้ไปตามแรงฟันลักษณะนี้นะครับ ซึ่งลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ก็คือนะครับ เมื่อผมมีความคิดว่าผมจะฟันให้ขาด เป็นแนวนี้มาทั้งหมดนะครับ เป็นแนวนี้มาทั้งหมด แต่ว่า ด้วยสรีระของต้นอ้อต้นแขมนะครับมันดิ้นได้นะครับ พอมันดิ้นได้ปุ๊บ จังหวะที่มีดปักลง ตอนแรกองศามันได้ใช่ไหมครับ พอเริ่มมาต้นที่สองแถวแถวถัดกันมาเนี่ย ต้นไม้จะเริ่มมีการล้มนะครับ พอมีการล้มปุ๊บนะครับเสร็จแล้วพอมาถึงต้นนี้ องศาก็เลยเปลี่ยนพอองศาเปลี่ยนปุ๊บมันก็เลยทำให้เกิดคารอยหักนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกำลังมีดไม่หมดนะครับ กำลังมีดยังถลาลงมาตรงนี้อีกนะครับ พอถลามาตรงนี้เนื่องจากว่าการให้ตัวของต้นนะครับ เนื่องจากการให้ตัวของต้นอ้อต้นแขมเนี่ย มันทำให้ ไม้ไม่ขาดนะครับ พอไม้ไม่ขาดปุ๊บมันเกิดอะไรเกิดการหนีบครับ พอไม้ไม่ขาดปุ๊บเกิดอะไรเกิดการหนีบผมอนุญาตอนุญาตเกียรจุดนี้ออกก่อน นะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับนี่ต้นหนึ่ง อันนี้คือส่วนที่ อันนี้ส่วนที่แรงมีดมานะครับ พอแรงมีดเบรกไม่อยู่ปุ๊บเสร็จแล้วยังมาปะทะตรงนี้นะครับ เมื่อตรงนี้ มันมีการให้ตัวนะครับ เมื่อตรงนี้มันมีการให้ตัวมันจึงเกิดการ เกิดการพับครับ เล่มนี้เล่มเล็กนะครับก็จะเกิดการพับนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ มันก็จะเกิดตัวนี้นะครับ พอมีดถลาลงมาชุดนี้ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะเกิดการพับ การพับแล้วมันเป็นอะไร พับแล้วมันก็มาหนีบคมมีดนะครับ พับเสร็จแล้วมันก็มาหนีบคมมีด พอหนีบคมมีดเสร็จแล้ว นะครับ พอหนีบคมมีดเสร็จแล้วแรงยังไม่หมดนะครับ แรงยังไม่หมดปุ๊บมันยังถลามาอีกมันยังต่อมาตรงนี้อีกนะครับ ต่อมาจนถึงตัวต้นนี้นะครับถ้าสมมุติว่า เราตัดชุดนี้ออกไปทั้งหมดนะครับ ถ้าสมมติว่าเราตัดชุดนี้ออกไปทั้งหมด นะครับ นะครับ สมมติว่าผมตัดชุดนี้เอาไว้ทั้งหมดนะครับ สมมติว่าชุดนี้ไม่มีแล้วนะครับ ในกรณีเหมือนเดิมถ้าเราฟันลงมาอย่างเมื่อกี้นี่ครับ ถ้าสมมติว่าชุดนี้ไม่มีนะครับ เมื่อมีดมาถึงเล่มนี้ปุ๊บเล่มนี้จะเกิดการพับนะครับ พอเกิดการพับเสร็จแล้วเมื่อแรงเหวี่ยงยังไม่หมดนะครับ เมื่อแรงเหวี่ยงยังไม่หมด ตัวนี้ก็จะโน้มมานะครับ พอโน้มมาเสร็จแล้วมันก็จะเกิดการหนีบของคมมีดนะครับ การหนีบของคมมีดลักษณะอย่างเงี้ย มันจะเป็นในลักษณะถากอย่างนี้นะครับ ก็คือถากในลักษณะอย่างนี้ ถ้าสมมติมีดชุบมาไม่ค่อยดีสังเกตว่า ถ้ามีดคืนไฟไม่ดีนะครับมันจะมีที่ภาษาโบราณเรียกว่าฟันตั๊กแตนนะครับ เรียกว่าฟันตั๊กแตนมันเกิดจากลักษณะของการกระชากนะครับลักษณะของการบิดแล้วก็กระชากอย่างนี้นะครับก็จะเกิดเป็น ยอดคมมีดเป็นเหมือนฟันตั๊กแตนนะครับ ตัวนี้ครับที่ ชาวไร่ชาวสวนกลัวที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับ ถ้าเราฟันถูกวิธีนะครับถ้าเราฟันถูกวิธีมันก็ไม่กระชากคมนะครับพอไม่กระชากคมปุ๊บ คมมีดเราก็อยู่ได้นานแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งวันนะครับ นะครับ เมื่อเราฟันจากตรงนี้นะครับ เมื่อเราฟันจากตอเหล่านี้มานะครับเสร็จแล้วแรงกับ แรงเหวี่ยงยังไม่หมดนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บองศามันเปลี่ยนนะครับ พอองศามันเปลี่ยน บวกกับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันอ่อนนะครับมันจึงไม่สามารถที่จะทำให้มันขาดได้นะครับผลที่ตามมาก็คือมันจะพับนะครับ พับเสร็จแล้วมันก็จะหนีบคมนะครับ หนีบคมเสร็จแล้วมันก็จะ ด้วยตอของมันเนี่ยมันยังดิ้นได้ใช่ไหมครับ มันก็จะหนีบ ยิ่งตอตัวเนี้ยล้มลงนะครับตามแรงเหวี่ยงองศาของการฟันก็ยิ่งเปลี่ยนนะครับและตอนนั้นมันก็จะ หนีบคมนะครับพอหนีบคมเสร็จแล้วปุ๊บ พอมันล้มมาลักษณะเนี้ยมันจะเกิดการกระชากก็คือ กระชาก หน้าคมนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ ถ้าสมมุติมีดเรา ชุบมาไม่ค่อยดีนะครับ มันจะเป็นลักษณะของฟันถ้าภาษาโบราณเขาจะบอกว่าฟันตั๊กแตนนะครับ เป็นฟันตั๊กแตน ไม่ว่าจะเป็นต้นอ้อต้นแขมหรือแม้แต่จังหวะการถางหญ้าก็แล้วแต่นะครับ เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้นซึ่งเป็นปกตินะครับ วิธีเลี่ยงก็คือนะครับ วิธีเลี่ยงและและให้คมมีดเราใช้ได้นานๆก็คือ พยายามฟันเอียงๆนะครับฟันเฉียงๆลงหา ฟันเฉียงๆลงหาตอนะครับก็คือลักษณะนี้นะครับ ก็คือ ก็คืออย่าอย่าฟันอย่างนี้นะครับก็คือให้ฟันเฉียงๆลงหาตอนะครับ ฟันไม่ต้องเอาทีละเยอะนะครับเอา ไม่ต้องเอาทีละเยอะเอาทีละน้อยนะครับ อาจจะ กลุ่มนี้อาจจะได้สัก อย่างกลุ่มนี้ใช่ไหมครับกลุ่มนี้แทนที่เราจะฟันอย่างนี้ใช่ไหมครับกลุ่มนี้อาจจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด กลุ่มนี้อาจจะได้ไม่ถึง สิบนะครับ กลุ่มนี้อาจจะได้ไม่ถึงสิบก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ เวลาฟัน พยายามเลี่ยงที่จะฟันอย่างนี้ให้ฟันอย่างนี้นะครับ กลุ่มนี้อาจจะได้ไม่เยอะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆฟันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับมันก็จะลดปัญหาการหนีบนะครับ มันก็จะลดปัญหาการหนีบนะครับ สรุปโดยย่อก็คือนะครับ ถ้าเวลาฟันต้นอ้อต้นแขมนะครับพยายามฟันลงลักษณะ อย่างนี้นะครับ พยายามฟันลงลักษณะอย่างนี้อย่าฟันอย่างนี้นะครับ ถ้าฟันอย่างนี้ โอกาสที่คมเราจะหมดเร็วครับมันมีสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นอ้อต้นแขมหรือต้น หญ้าอย่างอื่นต้นไม้อย่างอื่นก็เหมือนกันต้นไม้ทุกชนิดนะครับต้นไม้ชนิดอย่างเล็กๆเนี่ยครับแทนที่เราจะฟันอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ฟันลักษณะลงอย่างนี้ นะครับ หนึ่งก็คือเราใช้แรงไม่เยอะนะครับ เราใช้แรงไม่เยอะในการฟันแล้วมันก็จะดูเหมือนว่ามีดเราคมด้วยนะครับ จริงๆแล้ว นะครับ ถ้าสมมติเป็นกิ่งลักษณะอย่างนี้นะครับ กิ่งลักษณะอย่างนี้เราก็มองดูก่อนนะครับ แล้วก็มองดูก่อนมองดูจากต้นมาก่อนครับลองจังหวะต้นมองดูว่าเราจะฟันตรงไหนนะครับ สมมติว่าฟันจะผมจะฟันตรงนี้นะครับ ผมจะฟันตรงนี้ ถ้ามองจากตรงนี้มาใช่ไหมครับตรงนี้มีค้ำอยู่แทนที่ผมจะฟันลงไปตรงๆอย่างนี้ผมก็อาจจะเอียงมีดใช่ไหมครับ เอียงมีดลักษณะอย่างนี้เพื่อที่จะให้แรงแรงกดมันมาใส่ทอดมาตรงง่ามนี้ นะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็จะฟันลักษณะอย่างนี้ได้ ด้วยนะครับแล้วก็อย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีแรงดึงเห็นไหมครับมันจะมีแรงดึงของต้น ทำให้ มีดเราไม่เสียกำลังส่งนะครับ แล้วมันก็จะทำให้งานเราง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับแค่สะกิดเบาๆนะครับ แค่สะกิดเบาๆแค่นี้ก็ขาดแล้วนะครับ แทนที่เราจะฟันแทนที่จะฟันอย่างนี้แรงๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็แค่ แทนที่เราฟันอย่างนี้แรงๆนะครับแล้วก็ฟันอย่างนี้ก็พอ เนี่ยครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นมีดคม ด้านขวานะครับถ้ามีดคมด้านขวาจะต้องฟันเข้าจากฝั่งนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาศึกษานะครับ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์การใช้งานของมีดร่วมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่งแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ